วัดดีจะมาทำ MMD แบบชั่วคราว ไม่ได้เซียนไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่อยากถ่ายให้รู้ไว้ก่อน ว่าสำหรับคนที่ยังไม่มี MMD มันจะเป็นยังไง นี่อาซึเนะมิคุ มันจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าทำให้รำคาญให้ไปดูในคอมก็ได้นะ ให้ตาย อันนี้จะมั่วสุมละ เอาหน่วยกัน ที่ดาวน์โหลดมาใหม่ๆ แจ็ค บางคนอาจไม่รู้จัก บางคนก็รู้จัก ดูตัวอย่างนี้ รูปลักษณะเขาจะรออย่างเงี้ยนะ เอาเรื่องเมามาดูกัน ขั้นตอนพื้นฐานกาก ถ้าใครอยากให้มันชัดๆก็กดปุ่มนี้นะ เราอาจจะกดตรงนี้ นี่ก็ตรงนี้ก็ได้ ชึบ ชึบ เฮโย เขียนยาวจัง ตานานานา ข้าขอแปลงร่างเป็น ข้าแปลงร่างเป็น ควาย เอ้ย ไม่ใช่นะ จะมาทำแบบสุภาพบุรุษกัน เอาไงวะ โอ้ย นี่ขานะ กดผิด มือ หมุนหน่อย เอ้ย เอ้ย ตรงตรงสิ ตรงตรงสิ มานี่แหละ <coughs> ไม่สบาย คล้องตัวเป็นสุภาพบุรุษหน่อย เอ้ย ไม่ใช่นะ ผิดตัว ผิดกร นี่ตอนนี้ สุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษตัวหมุนได้ เต๊ดเต๊ดเต๊ดโอ้ย เละละ จบแค่นี้ก่อนต้องไปรักษาแจ็ค บ๊ายบาย